สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้ว เอาความสวยความงามมาฝากค่ะ ดู สวยมากๆเลยพี่น้อง Amsterdam จะ Amsterdam ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเนาะเดินไม่นานเท่าไหร่นะพี่น้องเดินไม่นานเท่าไหร่ ประมาณ10 นาทีหรือ15 นาที เดิน ค่ะ เอาความสวยความงามมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบแล้วพี่น้องเริ่มแล้วมันเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เริ่มร้อนมาแล้ว อากาศดีมากวันนี้พี่น้องดีมากวันนี้ได้หยุดด้วยก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องดู เรือนี้ก็เป็นเรือที่เขาดื่มกันเนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม ผู้คนก็เริ่มออกมานั่งดื่มข้างนอกแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้อยู่ในบาร์เขายังไม่ให้เข้าไป เขาให้ตั้งอยู่ข้างนอกค่ะเหมือนร้านนี้เขาก็มีเรือน้ำเป็นร้านค้าเขาเห็นไหมคะ นะ เอาความสวยความงามมาฝากพี่น้องพี่น้องจ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เข้ามารับชม สาวทิลีนำด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆอัน สวยงามบ่จ้าต้นไม้กำลังผลิกำลังไอ้นั่น อย่างสวยงามเลยจ้ะ เราจะซูมให้เบิ่งไกลๆอันอยู่หม่องนี้นะจ้ะเนี่ยอยู่หม่องไอ้มุมเนี่ย อันอีกน้อยนึงก็เป็นบ้านทิลีจ้ะอยู่ตรงไอ้ เนี่ย ตรงนิ้วหมากนี่ค่ะ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะมันบ่โฟกัสเนี่ยจ้ะ เดินไปอีกน้อยนึงข้างซ้ายมือก็เป็นบ้านซิลีจ้ะ บ่ไกลจากบ้านทิลีปานใดเนาะค่ะแถวนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณสำหรับ การรับชมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทิวทัศน์ไปค่ะ <laughs> เบิ่งทิวทัศน์พาเที่ยวพาเที่ยวค่ะพี่น้องพาเที่ยวมาเด้อมาเด้อมาเที่ยว Amsterdam พี่น้องจ้ามาเที่ยว Amsterdam นำกัน ฟ้าปลอดโปร่งมากพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้กัน เบิ่งบ้านเพิ่นจ้ะ เบิ่งบ้านฮอลแลนด์จ้ะบ้านฮอลแลนด์ บ้านฮอลแลนด์พี่น้องจ้า เบิ่งชีวิวบ้านฮอลแลนด์พี่น้อง ถ้าไปฝั่งนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะจ๊ะนะ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อย ต้นไม้ก็กำลังเขียวชอุ่มจ้ะพี่น้อง ต้นไม้เริ่มกำลังเขียวชอุ่ม อีกหน่อยก็ดอกโลนเต็มถนนจ้ะ กะน้ำก็สิสกปรก <laughs> พี่น้องจ้า เอาความสวยความงามมาฝาก อันหมู่เพิ่นไปเก็บเห็ดเฮาบ่มีเห็ดเก็บก็มาเบิ่งวิวเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งวิวนำกัน ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้สาวทิลีเนาะจ้ะเนาะฟ้าสวยปลอดโปร่งอย่างงามเลยพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งนำกัน เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เรือกำลังแล่นมาพอดีพี่น้องเรือใหญ่ เห็นบ่เห็นเรือใหญ่บ่กำลังมาพี่น้องจ้ากำลังมา เดี๋ยวเราลองไปเบิ่งฝั่งนี้ว่ามันสิไอ้นั่นบ่ว่ามันสิย้อนแสงบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้ามถนนไปนำกัน โอ้ยรถมาพอดี ย้อนแสงบ่ค่ะพี่น้องจ้ารถมาพอดี จักรยานกับผ่านพี่น้อง โอ้ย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 รถ รถ รถพี่น้องรถนะ อันนี้อีกมุมหนึ่งอันนี้อยู่ฝั่งทางนี้คืออัน แดดบ่ส่องเด้อจ้ะแดดบ่ส่อง จ้ะ เห็นบ่จ้างามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่ แดด อีกฝั่งนี้คือแดดส่องนะจ๊ะเนาะฝั่งนี้แดดส่อง ฝั่งนี้แดดส่องต้นไม้ก็กำลังผลิใบพี่น้องกำลังผลิใบ เอาความสวยความงามมาฝากพี่น้อง คนเมืองไทยเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า อยู่ฮอลแลนด์ก็เริ่มสิเปิดแล้วล่ะจ้ะเริ่มสิเปิดเอาเรือมาอีกคันหนึ่งแล้วจ้ะ เรือมาอีกคันหนึ่งแล้ว ขอบคุณพี่น้องด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ทิลีนำแน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะโอ้ยเรือลอดมาพอดีพี่น้องเรือลอดมาพอดี อันบ่ทายเพิ่นดอก